สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูนผัดเส้นจ้ะ ผัดเส้นหมี่ ผัดกินง่ายง่ายบ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งจักสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้อง <laughs> อืม เฮ็ดกินไปตามประสาย่ายูนนี่ล่ะ ผัดเส้นหมี่ อือ บ่ได้มีเครื่องหลายคือ อั่น ทางอื่นเพิ่นดอกพี่น้อง มีไข่นี่แหละ ใส่ไข่ เอ้า เฮ็ดเตรียมไว้แล้วพี่น้อง ไข่ผักแป้นนะ น่ะ น่ะ คนเข้ากัน ส่ำนี้ก็เป็นผัดหมี่ได้แล้วพี่น้อง ผัดเส้นบ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง อ้าว ยกลงจากเตาได้แล้วบัดนี้ ยกเทิงอันนี้ล่ะ เทิงก้นกระทะนี่ล่ะจั่งสิได้พี่น้อง นี่ ผัดเส้นหมี่ใส่ไข่ ใส่ผักแป้น บ้านบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง ทำกินง่ายง่ายบ้านบ้านเรานี่แหละ อืม ไปหาจานมาตักใส่ตั่วบัดนี้พี่น้อง เอ้า กระทะก็ดาย ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ